สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ชิงแต้มกู้ศรัทธา วรพลชนแกร่ง ซอลินอู คู่เอกศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท สอง สี่ พี วาย ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ ONE มอบความสนุกต่อเนื่องในปี สองห้าหกเก้า เปิดโปรแกรมเด็ดสำหรับศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบเก้า วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ โดยคู่เอกของรายการวรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้ม มวยซ้ายอันตรายวัย ยี่สิบสาม ปีจากบุรีรัมย์วัดพลังแก่งซอลินอู นักสู้ใจเด็ดชาวกะเหรี่ยงวัย สามสิบสี่ ปีจากเมียนมา ชิงแต้มชัยเอาฤกษ์รับศักราชใหม่ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ล่าสุดวรพลต้องพลาดท่าสถิติเก็บชัย ห้า ไฟต์รวดในรายการแบบน่าเสียดาย หลังเปิดหน้าสู้กับจูริโอโลโบจอมแกร่งวัย สามสิบเอ็ด ปีจากบราซิล แบบสุดฝีมือแล้ว แต่ช่วงท้ายออกอาการหมดแรงให้เห็นอย่างชัดเจน ทำให้เจ้าตัวตกเป็นฝ่ายแพ้คะแนนเอกฉันท์ในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ส่งผลให้โอกาสคว้าสัญญา ONE ต้องสะดุดลง การหวนคืนสังเวียนในปีนี้วรพลตั้งเป้าเรียกฟอร์มเก่งกลับมาโดยเร็วโดยการโชว์สไตล์การชกที่ดุดัน เดินหน้าแลกอาวุธไม่ถอย และมอบความเร้าใจให้แฟนมวยเช่นเดิม ในการพบกับซอลินอู ซึ่งเจ้าตัวหวังเก็บชัยชนะเพื่อเรียกความเชื่อมั่นจากทุกคนกลับมาให้ได้ พร้อมเปิดทางกลับเข้าสู่เส้นทางไล่ล่าความฝันบนเวทีระดับโลกอีกหน ขณะที่ฟากของซอลินอูผลงานในระยะหลังตกลงไปนับตั้งแต่คว้าสัญญาเข้าสู่ ONE ได้สำเร็จเมื่อเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เจ้าตัวยังไม่สามารถกลับมาสัมผัสกับชัยชนะได้อีกเลย โดยตลอดการขึ้นชกในสามไฟต์หลังสุด ผลลัพธ์จบลงด้วยการแพ้คะแนนเอกฉันท์ทั้งหมด ทำให้สถานการณ์บนเส้นทางอาชีพตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไฟต์นี้ทั้งวรพลและซอลินอูต่างต้องการชัยชนะเพื่อเรียกความมั่นใจก่อนตามล่าความสำเร็จในปี สองห้าหกเก้า งานนี้ทั้งคู่พร้อมเปิดหน้าแลกอาวุธเดือดแบบไม่มียอมกัน รวมรอลุ้นฝ่ายไหนจะได้แต้มชัยสำคัญนี้ไปครอง แฟนๆห้ามพลาดชมกันนะครับ